ชื่อเวียครับ
ชื่อเวีย ครั้งแรกที่ครูนกเล็กไปบอกเวียว่า เวีย เดี๋ยวครูนกเล็กอาจจะพามาสัมภาษณ์ ตอนนั้นทำไง
โอ้ตอนนั้นดีใจมากเลยครับ
ไหนทำท่าดีใจตอนนั้นเลย
เนี่ย
<laughs> เห็นเวีย บอกว่าเวียไปอยู่วัด
ใช่ครับ
อ่า ติดตามพระอาจารย์ อืม ไป ไปอยู่วัดได้ยังไง
ตอนแรกเราเล่าเรื่องแรกเลยนะครับ
เออเอาวัดวัดวัดอะไรก่อนอ่ะที่ที่วัดที่หนูอยู่เนี่ย
วัด
ทุกวันเนี้ย คือวัดอะไรคะ
วัด วัดหลวงพ่อโอภาสีครับ
วัดหลวงพ่ออุปสีอ่าฮะ แล้วไปอยู่ได้ยังไงคะ
เอาตอนแรกผมเลยครับ เห็น
อืม
ตอนแรกจะขับรถไปโรงเรียนผ่าน เออตรงเซเว่นพุทธบูชาสามสิบเอ็ดครับ
ค่ะ
เห็นก้าวกำลังเดินกับพระอาจารย์อยู่ครับ ผมก็เลยบอกพ่อว่า พ่ออยากมาเดินแบบนั้นบ้าง พ่อก็เลยบอกว่า รอสอบปลายภาคก่อน เดี๋ยวพ่อพามาถ้าได้เกรดสี่ทุกวิชา จะพามาครับ
อืม อืม
แล้วพอผลสอบออกผมได้สี่ทุกวิชาไม่ผ่านวิชาเดียวก็คือ
โอ้
ศิลปะครับได้สามจุดห้า
เอาก็ไม่สีทุกวิชาสิเธอ
ใช่ครับ แล้วพ่อผมก็ใจอ่อนนะครับ
อ่า
แล้วก็พามา
อืม
ขอเป็นลูกศิษย์ท่านนะ
อ๋อ เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ พระอาจารย์อะไรคะ
พระอาจารย์ประหลัดสุชาติครับ ธรรมสโล
อ๋อ อยู่กับพระอาจารย์ ซึ่งพระอาจารย์ก็มาสอนที่
โรงเรียนเหมือนกัน
โรงเรียนอยู่แล้ว พระอาจารย์เป็นยังไง พระอาจารย์ดุไหมคะ ไปอยู่กับพระอาจารย์
ไม่ดุเลยครับ เขาใจดี แต่ถ้าคนที่ไม่เคยรู้จักพระอาจารย์ เขาก็จะมองไปอีกแบบว่าเฮ้ยพระอาจารย์คนนี้หน้าเขาตึงเครียดเขาไม่ยิ้ม
<laughs>
แล้วเขาก็อาจจะคิดว่าพระอาจารย์คนนี้เขาดุก็ได้ครับ
อ๋อ
แต่ความเป็นจริงเขาใจดีมากเลยครับ
อ๋อ อ๋อ ไปอยู่ด้วยแล้วใจดีมากเลย
ใช่ครับ
แล้วผิดกับที่พระอาจารย์มาสอนที่โรงเรียนไหมคะ พระอาจารย์ก็มาสอนที่โรงเรียนเรานี่
ใช่ครับพระอาจารย์ก็มาสอนที่โรงเรียนท่านก็ ก็สอนนักเรียนด้วยความเต็มใจครับ
อืม แล้วมีแบบพระอาจารย์จะสติ๊กไหมว่าแบบ เออพระหนูอยู่กับพระอาจารย์อยู่แล้วที่โรงเรียนแล้วมาเจอหนูที่โรงเรียนเนี่ย พระอาจารย์จะเข้มงวดกับเราเป็นพิเศษอย่างนี้มีไหม
ไม่ครับก็เขาก็เหมือนสบายสบายเหมือนผมอยู่วัดแล้วพูดตามสบาย
อ๋อ ตอนนี้เราเราพูดได้เต็มปากไหมว่าเราเป็นเด็กวัด
น่าจะได้แล้วนะ
ในความคิดเรา
ได้ครับได้ได้
ได้เป็นเด็กวัด ภูมิใจไหมการความเป็นเด็กวัดเนี่ย
ภูมิใจมากเลยครับได้รับใช้ท่าน
อ๋อ ได้รับแทนพระอาจารย์ใช่ไหมคะอ๋อแล้วกิจวัตรของของเด็กวัดเนี่ยทำอะไรบ้าง
หกโมงครึ่งครับพระอาจารย์ออกเจ็ดโมงมารอท่านครับ
ค่ะเออรอพระอาจารย์
ใช่ครับ
แล้วไปบิณฑบาตนี่ไปไปตรงไหนบ้างคะ
มีออกจากวัดไปไปเซเว่นพุทธบูชาสามสิบเอ็ด
อืม
ออกถนนใหญ่ไปร้านผลไม้ แล้วก็เดินกลับวัดไปใส่ตรงแม่ชีเขาจะรอใส่บาตร
ครับ
แล้วก็ไปร้านอาหารตามสั่งอีกครับ เดินลัดไป
อืม
พอใส่พอใส่บาตรเสร็จก็จะมีร้านกาแฟร้านหนึ่งชื่อแบรนด์ว่ายักษ์ปังครับ
อือฮึ
ใส่บาตรแล้วก็เดินอ้อมกลับวัดเลยครับ
อ๋อ ค่ะก็เดินจากวัดไป
ใช่ครับ
เดินจากวัดแล้วก็เดินวนอ้อมมาแล้วก็กลับมาที่วัดใช่ไหมคะ
บน ใช่ครับ
อ่าแล้วระหว่างเดินติดตามพระอาจารย์เนี่ยพระอาจารย์นี่เดินเดินรูปเดียวเหรอคะ
บางถ้ามีพระคนไหนบวชแล้วสายบิณฑบาตคนอื่นเต็มพระอาจารย์ก็จะเอามาบิณฑบาตด้วยครับ
อ๋อ
เคยมีอยู่ครับ
แล้ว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 เราก็เดินตามพระอาจารย์น่ะเหรอคะ
ใช่ครับ
เออแล้วแล้วเจอเดินตามกับพระอาจารย์นี่เรามีหน้าที่อะไรอะคะ
สะพายย่ามเก็บกระเป๋าอย่างเดียวเอ้ยเก็บของใส่ย่ามอย่างเดียวครับ
อืมของเยอะไหมคะตอนบิณฑบาตเนี่ย
วันธรรมดาปกติก็ไม่เยอะมากแต่ถ้าวันพระนี่ ก็เยอะอยู่ครับเยอะพอประมาณเยอะแบบเจ็บไหล่ครับ
เจ็บไหล่เลยแล้วระหว่างเดินเนี่ยเจอเหตุการณ์แบบหมาไล่อะไรอย่างงี้ไหมเพราะครูเนี่ยจะเคยเห็นนะเวลาแบบว่าพระบิณฑบาตแล้วมีเด็กวัดตามเนี่ยหมาข้างทางอ่ะจะวิ่งไล่อะไรอย่างเงี้ยเคยไหมคะ
เคยครับ ผมเจองานหนักครับผมเจอล็อกไวเลอร์
รอตไวเลอร์เลยเหรอโอ้โหเจองานหนักเลย มันมันทำยังไง
ตอนแรกมันเดินเข้ามาดมก่อนตอนแรกผมก็เดินไปไม่สนใจมัน
แสดงว่าหมามีเจ้าของอะสิรอตไวเลอร์เนี่ยเพราะมันเป็นหมาพันธุ์นะ อืม
ใช่ครับมันเดินมาดมผมแล้วหลังจากนั้นมันก็เห่าแล้วมันก็วิ่งไล่ผม ย่ามผมเนี่ยปลิวเลยครับครูจับย่ามเงี้ยวิ่งไปย่ามปลิวเลยครับ
แล้ว เหรอ <laughs> วิ่งหนีเลยเหรอ
ใช่ครับ
เอ้าแล้วพระอาจารย์ล่ะทิ้งพระอาจารย์เหรอ
พระอาจารย์เดินไปก่อนครับตอนแรกผม ทำของตกไปครับแล้วเจอล็อกไวเลอร์พอดี
เออ เออ
วิ่งไปเลยครับ
โอ้วิ่งไปเลยแล้วหมามันไม่วิ่งไล่เหรอ
มันมันก็วิ่งครับแต่ผมเร็วกว่า
อ๋อ
คนที่ใส่บาตรใจดีทุกคนครับ
อ่าฮะ
มีพี่คนหนึ่งเขามาใส่บาตรเขาให้ตังค์พวกผมด้วยครับตอนที่เดินบิณฑบาต
อ๋อเขาให้เท่าไหร่คะ
ถ้า วันหยุดเขาให้ร้อยหนึ่งครับ วันไปโรงเรียนเขาให้ยี่สิบ
อืม โอ้ให้ทุกวันเลยหรือเปล่าคะที่ที่เวลาหนู
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอเขาแล้วครับ
อืมแล้วเวลาหิ้วของเนี่ยไม่รู้สึกหนักเหรอคะ
หนักครับแต่เดี๋ยวนี้เริ่มชินแล้วเริ่มไม่รู้สึกแล้วหนักแล้วครับ
อืม
สะพายไปจับสองยามนี้เดินเดินเดิน
อืมอืมอืมแล้วเราจะจัดการยังไงกับของอะมันแบบคือมีย่ามย่ามพระ
ใช่ครับแล้ว
ใช่ไหมสองอัน
แต่พวกแกผมจะแบบ เอาไว้ตรง อีกข้างครับ
อือฮึ
ข้างนั้นผมจะถือแบบเอาย่ามห้อยไว้ตรงไหล่ครับถ้ามีแกงร้อนๆ ไอ้ย่ามหนึ่งก็สะพาย
อ๋อ อืมเมื่อมันจะไม่ได้โดนแขนเราใช่ไหมคะถึงวัดแล้ว
ใช่ครับ
เราต้องทำหน้าที่อะไรต่อคะ
ต้องประเคนของให้พระอาจารย์ก่อนครับ
อ่าประเคนของพระอาจารย์
แล้วก็ ถ้าวันหยุดเสาร์อาทิตย์ผมจะ ไปซื้อข้าวแล้วก็มาอยู่วัดทั้งวันเลยครับ
อืม
ก็คืออยู่นอนอยู่ที่วัดทั้งวันเลยครับตอนกลางวัน
อยู่ตรงไหน อยู่ในกุฏิพระเหรอคะ
ไม่ใช่ครับมันจะเป็นไม้หินอ่อนแล้วข้างบนมันจะเป็นเก้าอี้ไม้ครับ ผมก็ก้าวไปนอนตรงนั้นนะครับนอนอัดเอ้ยนอนเบียดกันเพราะเก้าอี้มีตัวเดียว
อ๋อ อ๋อ ก็จะอยู่ที่วัด
ใช่ครับ
แล้วไม่ไปเที่ยวเล่นกับคนอื่นเหรอ
เคยไปครับเคยเคยเคยไปเที่ยวก็คือไปเล่นน้ำอย่างเดียวแล้วก็กลับมา
อ๋อแล้วแล้วชอบชอบแบบไหนมากกว่ากันระหว่างอยู่วัดกับไปเที่ยวเล่น
อยู่วัดอยู่วัดมันทำให้ลุ้นดีครับ
ลุ้นยังไงอะคะ
ลุ้นก็คือแบบ วันนี้จะจะมีไอ้นี่หมาพัน ไอ้นี่มาหรือเปล่าบางแก้วบอกอู้บางแก้ววัดผมโหดมากเลยครับ
เหรอ
เจอผมนี่ผมต้องรีบปีนขึ้นไอ้นี่แล้วผมต้องไม่ให้ขาโดนพื้นนะครับ
อืม
เดี๋ยวมันวิ่งไล่มา
แล้วหมาบางแก้วมันมายังไงอะ
บางแก้วเป็นหมาวัดนี่แหละครับอยู่ฝั่งตะกร้อแต่มันหลงมาฝั่งโดมครับ
อ๋อหมาของวัดเหรอคะ อ๋อ อืมหลังจากที่เราแบบได้ไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์วัดไปอยู่กับพระอาจารย์ติดตามพระอาจารย์บิณฑบาตแล้วเนี่ย รู้สึกว่า นิสัยเราเปลี่ยนแปลงอะไรไปในทางที่ดีขึ้นหรือว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปกับตัวเราไหม
น่าจะเกเรครับแต่ก่อนผมเกเรมากเกเรแบบ
อือฮึ
ตอนนั้นพระอาจารย์กำลัง
ตอนอย่างอย่างไหนที่หนูเรียกว่าเกเร
ตอนที่ <laughs> ไปเล่นกับหมาแล้วจะทำให้หมาไล่ครับตอนนั้นเกเรมากเลย
เออเออไปแย่หมาอะไรเงี้ย
ใช่ครับแล้วก็ตอน ยังไม่เข้ามาวัดตอนนั้นเข้ามาวัดแล้วน่าจะประมาณได้สักหนึ่งสองหนึ่งสองอาทิตย์แล้ว
อือฮึ
ไปซื้อประทัดมาจุดเล่นนะครับตอนนั้นเกเรมาก
อ๋ออืม นึกย้อนกลับไปตอนนั้น ถ้าถ้าถ้าย้อนกลับไปได้จะจะทำไหม
ไม่ทำครับตอนนั้น
อืม
ผมมัน คิดทำไปเพื่ออะไรไม่รู้มานึกตอนนี้
อืม
ทำไปเพื่ออะไรไม่รู้
อืมแล้วหลังจากหลังจากเรากลับมา ที่ที่วัดตอนเย็นพอไปเรียนเรียนหนังสือที่โรงเรียนก็เรียนตามปกติ
ใช่ครับ
แล้วก็กลับมา
ช่วยงาน
ช่วยที่วัดช่วยงานอะไร
งานศพ งานศพครับ
งานศพ
งานศพเจ้าอาวาสวัดหลวงพ่อประสีครับ
อ๋องานศพของอดีตเจ้าอาวาสหรือว่าหลวงพ่ออุปสีตอนนี้ช่วยทำอะไรบ้างคะ
ถ้าวันไหนไม่มีคนไม่ครบถวายพระไตรบางสกุลผมก็จะไปช่วยข้างหน้าก่อนครับ
อือหือ
แล้วก็พอช่วยข้างหน้าเสร็จผมต้องรีบทำเวลาวิ่งมาข้างหลังครับต้องมาช่วยเสิร์ฟน้ำต่อ
อืม
ก็คือแบบ ถวายพระไตรเสร็จผมต้องแบบรีบสะพาย ยามที่ผมมาเป็นกระเป๋าครับ
อือหือ
วิ่งลงไปอ้อมครับแล้วก็ขึ้นมาข้างหลังให้ทัน
อ๋อก็เสิร์ฟน้ำด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ถวายพระไตรด้วย
บางทีถ้าวันไหนพระไม่อยู่ผมจะได้แบบเป็นคนจุดเทียนให้เจ้าภาพแบบยื่นเทียนให้เจ้าภาพ
อ๋อที่วัดมีผีไหม
เคยเจอเรื่องพีคๆอยู่มั้งครับ
เคยเจอเหรอ
แบบได้ยินแต่เสียงครับตัวไม่มา
อ๋อได้ยินแต่เสียงตัวไม่มาเราเคยเห็นไหมตัว ไม่เคยเห็นอ่ะเล่าเล่าสิ
ตอนนั้น
ตอนนั้นเป็นไง
ตอนแรกสวดอภิธรรมเจ้าอาวาสเสร็จใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ผมไปเข้าห้องน้ำ แล้วตอนนั้นไฟห้องน้ำมืดหมดเลยครับตอนแรก
อ่าฮะ
ผมจะเปิดไฟไฟเปิดไม่ติด
อืม
แล้วผมก็เข้าห้องน้ำห้องแรกว่าตอนนั้นผม ปวดปวดหนัก
อืม
แล้วตอนนั้นผมเข้าอ่ะแล้วตอนนั้นผมไม่ได้ยินเสียงใครเดินมาแล้วแต่ผมได้ยินเสียงห้องแต่ผมได้ยินเสียงห้องที่อยู่จากทางซ้ายของผมไปห้องที่สอง
อืม อืม
เป็นเสียงกดชักโครก
อืม
แล้วตอนนั้นผมไม่สนแล้วครับผมรีบไอ้นี่ครับผมรีบใส่กางเกงแล้วก็ กดชักโครกแล้วก็ออกไปเลยครับผม
เอ้าอาจจะมีคนเข้าข้างๆห้องเราหรือเปล่า
ผมผมดูแล้วไม่มีใครเข้าแล้วแบบ พื้นห้องน้ำแห้งกริบเลยครับ
อืมนอนวัดคืนแรกเป็นยังไง
นอน คิดถึงแม่ครับคิดถึงบ้าน
<laughs> เออแล้วกลัวไหม
ก็ ก็ปกติครับมันไม่มีอะไรให้กลัวแต่คืนสุดท้ายมันพีคที่คืนสุดท้ายนี่แหละครับ
ทำไมอ่ะคืนสุดท้ายเป็นยังไง
ผมสะดุ้งเพราะเสียงคนเคาะกระจกครับ
ใคร
ผมไม่รู้เหมือนกันเพื่อนผมก็ทั้งแถวอะทั้งกลุ่มผมอะผมอยู่กลุ่มห้า
อ๋อนอนนอนรวมกันเหรอ
ใช่ผมอยู่กลุ่มห้า
อืม
สะดุ้งหมดเลยครับทั้งกลุ่ม
มีคนมาเคาะกระจก
ใช่ผมนอนอยู่ฝั่งกระจกอะผมนอนอยู่ฝั่งกระจก
อืม
ไอ้กลุ่มหนึ่งนอนอยู่ฝั่งประตูครับ
อืม
ผมยินเสียงคนเคาะ กระจกนี่ผมแบบ ผมเลยสะกิดคนข้างๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเคาะผมเขาก็บอกว่า จะรู้ไหมล่ะผมก็เลยคุมโปงนอนเลยครับ
อืมแล้วตอนตอนตอนบวชตอนตอนตอนเป็นเณรอะ <laughs> มีไหมมีแอบฉันมาม่าไหม
ไม่มีไม่มี
<laughs> ไม่มีเหรอ
ใช่ครับ
มีความคิดไหม
โอ้ผมนี่ไม่อยากคิดเลยครับ
ทำไมอะ
บาปครับ
บาปนะฉันบาปเออไม่อยากคิดนะคิดแล้วเดี๋ยวบาปเออ บท บทสวดไหนที่เราชอบ
ตอนที่บวชครับน่าจะ
อืม
บทสวด ศพครับที่เขา
บทสวดศพ
<laughs> มันมันฟังดูแบบ เพราะดีครับตอนที่เขา
อ่ะยังไงอ่ะสวดให้ฟังหน่อยสักท่อนหนึ่ง
ไม่ไม่ ไม่ได้ครับ
อ้าว
ท่อนหนึ่งครับน่าจะกุศลธรรมา
อ่ะเอาหนึ่งสองสาม
กุศลธรรมาแค่นี้
เพราะฟังว่าเพราะเหรอ
ไม่ครับก็ถ้าฟังจบบทเราผมก็คิดว่า มันเพราะอย่างเช่นบทสวดเมื่อวานผมไม่แน่ใจสวดอะไรแต่มันเพราะมาก
อืม อ๋อ <laughs> ชอบบทสวดศพ
สวดให้หลวงพ่อภาษีครับ
อ่า ครูเห็นเราชอบดูหนัง
ครับ
ชอบดูหนังเรื่องอะไร
สับสับเปลือ
แนวไหน
เนี่ยถ้าเป็นแนวหนังผีชอบสับเปลือแต่ถ้าเป็นแนวแบบ พวก หนังผมมีผมชอบอยู่สามเรื่องครับ
อืม
หนังแรกเป็นหนังผีชอบสับเปลือหนังที่สองหนังเศร้าๆอ่ะ
อืม
ชอบหลานมาก ดูแล้วตอนจบ น้ำตาแตกผมดูสปอยเอาเลยไม่ได้มันแบบไม่อินเท่าไหร่
อืม ชอบ ชอบเรื่องสัปเหร่อเป็นเพราะว่าเราอยู่วัดแล้วแล้วเราคิดจะเป็นสัปเหร่อด้วยไหม
อ๋อที่วัดไม่มีเมนอะ
อ๋อที่วัดไม่มีเมน แล้วเราเคยมีความคิดที่อยากจะไปเป็นสัปเหร่ออะไรอย่างงี้ไหม เคยอยากจะไปเรียนรู้งานเรื่องสัปเหร่อไหม
ตอนที่อยู่ต่างจังหวัดก็คิดอยู่ครับว่าจะไปดีไหม ตอนแรกผมก็ย้ายออกมา
อืม อืม
ว่าต่างจังหวัดครูดูแลไม่ดีแล้วปล่อยนักเรียนไปเล่นน้ำกัน
เอาเหรอ <laughs> เออเออ แล้ว เราไม่กลัวผีเหรอถ้าจะไปเป็นสัปเหร่อ
ตอนแรกผมลืมคิดเรื่องนั้นนะครับ
อ๋อลืมคิดเรื่องนะ
ผมลืมคิดเรื่องนั้น
เออ แล้วตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้ เป็นแค่เด็กวัดพอแล้วสัปเหร่อไม่เอาเลย
<laughs> ทำไมอ่ะ
กลัวครับ
กลัว กลัวผี
ผมได้ยินแบบแค่ไฟดับแล้วเสียงอะไรตกผมผมก็วิ่งเลยครับ ที่วัดอะแบบ
อ๋อ
ไฟดับผมวิ่งก่อนแล้ว
อืม แล้วเคยไปดูหนังในโรงไหมคะ
ไม่เคยครับไม่ในชีวิตไม่เคยไปเลยครับ
ยังไม่เคยไปโรงหนัง อ๋อแล้วคิดว่า อยากจะไปไหมคะ
อยากไปกับพ่อแม่ครับอยากพาพ่อแม่ไปดูหนังเพราะ พ่อแม่ก็ไม่เคยเข้าโรงเหมือนกันแล้วเข้าโรงหนัง
อืม อืม แล้วเราจะทำยังไงดีถึงจะพาพ่อแม่ไป
หาเงินที่วัดแล้วแบบเวลาเวลามี งานบวชผมก็ไปช่วยที่วัดแบบ ทำแบบถ้าโต๊ะจีนเขาไม่มาดูแลข้างในผม ผมกับคนที่วัดผมเก้าแล้วก็มีพี่
อืม อืม
อีกสามคนแต่ตอนนี้ มีพี่คนหนึ่งเขาหางานได้แล้วแล้วเขาก็ไปเลย
อืม
ผมก็เศร้านิดๆนะว่าเขาไป
อืม อืม แล้วเวียคิดว่าตอนเนี้ยเวียเป็นเด็กวัดอ่ะอนาคตขึ้นไปอ่ะ เวียจะบวชเป็นพระไหม
อันนั้นก็อยู่ที่เรื่องแบบ ว่าพ่อแม่ผมจะเสียก่อนไหมครับ
ทำไมล่ะคะทำไมถึงต้องไปคิดไกลถึงว่าแบบพ่อแม่จะเสียก่อนไหมเพราะอะไร
เพราะว่าถ้าพ่อแม่เสียแล้วผมจะอยู่กับใครไม่ได้ผมต้องไปบวช
อยู่กับใครไม่ได้ผมต้องไปบวชแต่ถ้าพ่อแม่ยังอยู่ล่ะ
ก็
บวชไม่ได้เหรอถ้าพ่อแม่ยังอยู่
บวชได้ครับแต่ ผมแค่แบบ ต้องคิดก่อนนะว่าจะบวชดีไหม อีกใจหนึ่งก็อยากซื้อบ้านให้แม่มาอยู่ด้วยกัน
อืม อ๋ออีกใจหนึ่งยังอยากทำงานเก็บเงินซื้อบ้านให้พ่อแม่มาอยู่ด้วยกันอยู่
ใช่ ตอนนี้ผมทำงานได้แล้ว
อ่าทำงาน
ทำที่วัด
อืม
ได้เงินอยู่ มีตอนนั้นผมกำลังจะกลับมากรุงเทพใช่ไหมครับมีเพื่อนคนหนึ่งเขาบอกว่า
อืม
ถ้าถ้าเองอยู่โรงเรียนบางมดอย่าลืมเอาลายเซ็นครูนกเล็กมาให้ด้วยนะ
อ่า
แล้วตอนนั้นผมก็ หาคุณไอ้นี่ผมก็ไม่กล้าขอครับผมว่าจะจบไอ้นี่ผมก็จะถ่ายรูปไปส่งให้เขาดู
เออเพราะว่าลายเซ็นครูนกเล็กเนี่ยต้องต้องส่งการบ้านนะถึงจะได้ใช่ไหม
<laughs>
เออ ต้องส่งการบ้านถึงจะได้ลายเซ็นครูนกเล็กนะ เออ อนาคตก็ไม่แน่ใช่ไหมก็อาจจะบวช
ใช่
แล้วถ้าเกิดว่าเราเราบวชเนี่ย เราอยากจะเป็นเราอยากจะบวชที่วัดไหน เราจะอยากจะบวชเรียนหรือว่าจะเรียนให้จบก่อนแล้วค่อยบวชหรือว่าแบบจะบวชแล้วก็เรียนไปด้วย
ผมว่าน่าจะ เรียนจบก่อนนะครับค่อยบวช ผมว่าจะเรียนจบแค่มสามมันมาวัดเลยครับ
อืม ทำไมอ่ะทำไมถึงหนูอยากเรียนแค่มสามอ่ะมันมันมันสั้นไปไหมลูก
มันมีงานที่ต้องทำครับที่วัด
แต่เราก็สามารถที่จะทำควบคู่ไปด้วยได้นะ
แต่ตอนเช้าก็ไม่ได้มาบิณฑบาตที่วัดครับว่าวัดพุทธเขาห้ามเข้าสายครับ เผื่ออาอนาเผื่ออนาคตหน้าพระอาจารย์อาจจะเปลี่ยนเส้นไปไกลกว่านี้ครับ
อ๋อวัดพุทธ กลัวพระอาจารย์จะไม่อยู่ที่วัดนี้
ไม่ไม่ใช่แบบกลัวคิดว่าพระอาจารย์เขาจะเปลี่ยนสายเดินบิณฑบาตที่ไปไกลกว่านี้ครับที่ไม่ใช่เซเว่นพุทธบูชาสามสิบเอ็ด
อ๋อแล้วเราจะไม่สามารถติดตามพระอาจารย์ไปได้
แต่
แล้วเข้าโรงเรียนกลัวโรงเรียนเข้าสายแต่เราก็สามารถที่จะคุยกับโรงเรียนได้นะลูก คุยกับคุณครูได้
พอ พอใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เราสามารถที่คุยได้ครูก็ไม่อยากให้หนูทิ้งการเรียนไง อืมเพราะการเรียนก็เรียนเก่งเรียนใช้ได้เลยอ่า เราเรามีความฝันไหมว่าเราอยากจะแบบเป็นอะไรในอนาคต
ตอนแรกเหรออยาก
อืม
อยากเป็นนักฟุตบอลนะ
อยากเป็นนักฟุตบอล
มีไอดอลอยู่ครับเยอะเลย
อืม อ่ะใคร
ตำนานเลยนะ
อืม
ตำนานผมชอบยอนครับแบบตัวสูง
อืม
วิ่งเร็วครับเร็วแบบ
อืม
เร็วมาก
เขาอยู่ทีมอะไรอะคะ
เขาอะครับ จำไม่ได้ไหมครับแต่เขาประเทศเขาก็คือเนเธอร์แลนด์
อ่า
แต่อันนี้ก็คือตำนานในเกมฟุตบอลที่ผมเล่นเลยครับ
อ่าเขาเขาเด่นในเรื่องอะไรอะ
การยิงครับยิงแบบ ยิงไกลยังเข้าครับ
อ๋อเขาเล่นในตำแหน่งอะไรอะคะ
กองหน้าครับ
กองหน้า
โกผมก็มีอยู่คนหนึ่งครับที่ชอบ ชอบ ดอนนารุมา
อ๋อ
เขาเซฟดี
แสดงว่าในวัดอยู่ที่วัดนี่เราก็เตะฟุตบอลเหมือนกันใช่ไหมคะ
หลังตอนแต่เก่าถ้าไม่มีงาน หลวงหลวงไอเนี่ยครับเจ้าอาวาสเสียผมก็มาเล่นบอลมาเล่นฟุตซอลที่วัดครับ
อือหือ
แต่หลังๆมามีงานผมก็ ไม่ได้เล่นเลยครับเล่นแต่ในโทรศัพท์เอา
อ๋อ เล่นเตะบอลในโทรศัพท์เอาแล้วชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ชอบน่าจะเล่นในโทรศัพท์เพราะว่า
อะทำไมอ่ะ
เล่นในชีวิตจริงเขากดดันเยอะครับว่า
กดดันยังไงอ่ะมันน่าจะน่าสนุกนะเล่นเล่นกับหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็บอกว่าเฮ้ยทำไมไม่ส่งมาให้เลยอย่าติดเลี้ยงได้ไหม พอผมเป็นโกเขาก็หาว่าผมเซฟไม่ดีแต่ผมพยายามแล้วเขาเข้ามาสองตัว
อืม อืม อืม
ผมเซฟได้รอบหนึ่งแล้วบอลมันกิ้งไปหาอีกคนหนึ่งผมยังไม่ทันตั้งตัว
อ่ะ
แล้วก็ยิงเข้าไปเลย
อ๋อ อ๋อ ก็คือแบบมันก็จะเวลาเล่นกันก็จะมีแบบแรงกดดัน
ใช่ครับผมก็
ว่ากันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
อืมแต่แรงกดดันบางทีมันจะผลักดันให้เราแบบพัฒนาขึ้น
ใช่
เออก็อาจจะแบบจริงจังกับเกมอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมก็ไม่ได้เล่นเล่นไปเรื่อยๆแต่มันก็มีเป้าหมายไงใช่ไหมว่าเออจะต้องเตะให้ได้อะไรอย่างงี้
ใช่ครับ
เออ มันก็ดีมีมีข้อดีข้อเสียต่างกัน
ใช่ครับ
อ่า แล้วแล้วคิดว่า อ่า ความฝันก็คืออยากจะเป็นนักฟุตบอล
ใช่ครับ
แล้วถ้าไม่ได้เป็นนักฟุตบอลน่ะเราอยากจะประกอบอาชีพอะไร
อาชีพเหรอ
อืม
น่าจะช่วย เป็นแบบเป็นลูกจ้างในบริษัทที่พ่อทำครับถ้าไม่ได้เป็นนักฟุตบอล
อืม
ก็คือพ่อทำงานส่งของครับผมถ้าผมไม่ได้เป็นนักฟุตบอลผมก็ไปช่วยพ่อที่นั่นเลย
อืม
ไปทำงานที่นั่น
แล้วเราเราเราไม่คิดหรอว่าเราจะจะต้องเรียนเรียนให้มีความรู้เรียนเออ
แล้ว
ให้มีความรู้เยอะๆเราจะได้มีงานทำดีๆเงินเดือนเยอะๆจะได้เอาเงินมาแบบเลี้ยงดูพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย เราเราคิดไหมว่าเราจะเรียนเรียน เรียนให้สูงๆเรียนเยอะๆก็คิดอยู่แล้วถ้าเราเรามีโอกาสได้เรียนเนี่ยเราจะเรียนด้านไหน
คิด คิด ด้าน ถ้า เป็นไอเนี่ยผมจะเรียนด้านสารพัดช่างอะ
สารพัดช่างชอบช่างอะไร
ช่างไอเนี่ย ช่างพวก ซ่อมรถครับเวลารถพ่อผมเสียผมจะซ่อมให้ รถ
อ๋อ
ตอนแต่ก่อนรถพ่อผมไม่เสียแล้วพอเดี๋ยวนี้มาสตาร์ทไม่ค่อยติดเลยครับ
อืมอยากจะเป็นช่างยนต์อ่า ช่างยนต์ซ่อม เครื่องยนต์ซ่อมรถอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่า
ใช่ครับ
ก็ขอให้เวียตั้งใจเรียนแล้วก็ทำตามความฝันอย่าทิ้งการเรียนลูก
ได้
อย่าทิ้งการเรียนถ้าหนูชอบที่อยากจะแบบติดตามพระอาจารย์บิณฑบาตก็ทำไปควบคู่มันสามารถไปคู่ขนานกันได้เราสามารถคุยกับทางโรงเรียนได้นะโรงเรียนก็ว่ารู้มารวยอยู่แล้วล่ะว่าเรามีเหตุจำเป็นไว้ยังไง ช่วยพระอาจารย์ติดตามพระอาจารย์อยู่ นะอย่าทิ้งการเรียน
ได้ครับ
ไม่ใช่เพื่อใครแต่ขอให้ทำเพื่อตัวเรา
ครับผม
เมื่อเราได้เพื่อตัวเราแล้วอ่ะเราจะสามารถดูแลคนรอบตัวของเราได้
ครับ
เวียก็จะสามารถดูแลคุณพ่อได้ดูแลคุณแม่ได้ เนาะ ครูก็ฝากไว้นะคะ
ครับผม ได้